ทุกคนบอกให้ stick together ไปทุก
ใช่
ก็ได้พี่ชาย
คน
อะไรอ่ะ
ใช่เปล่า
ยิงแม่งหมดนี่แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจนก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครมาครับ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เอาปืนหายเอาปืนผม
กูเอง
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
หายอ่ะ
มอสมอ
กูเอง
เนี่ย
สมอสกูอยู่หลังมึงมอสหยิบ
แมนอยู่
โอ
ไงอ่ะ
ไหน
กู้เข้ามาหากูเข้าไป
ยทำไมคนมันเยอะจังวะ
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
ยิงไอ้บัวแม่งออกเกม
กูได้ปืนแล้วกูได้เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นใช่ปรสิตหรือเปล่า
เปิดระเบิด
อ้าวแล้วทำไมกูโดนทิ้งคนเดียว
อะไรวะแม่งออกหมดเลยเหี้ย
เอาเหี้ยแล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
อ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย
ว่าทำอะไร
มึงโดนไงปอเช่เนี่ยมึงโดนแล้วไง
มึงไม่ทำกูไม่ทำมึงทำกูท
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
เนี่ย
อะไร
มึงโดนไงมึงโดนแล้วไง
เฮ้ย
มีคนติดเชื้อ
กูยิงตายแล้วหนึ่งตัวกูยิงตายแล้วหนึ่งตัวโอ้ย
ปอเช่มึงโดนอะไรอ่ะ
เอากูไม่มีปืนอ่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยนาย เอาลาก่อน
หมายความว่าปืน
ไม่ใช่ต้อง
ปรสิตปรสิตปรสิตวิ่งเลยวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลย
หาย ออกยังไงแมน
เฮ้ย
เอาไง
หลบไป
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว โอ้
แกน
มึงต้องปกป้องกู
เอสอ๋อต้องกด
เอ๊ะใครโดนแดกใครโดนแดก
เออ
นี่ตายไปมึงอ่ะโอ้โหกูแม่ง
แล้วจะรู้ได้ไงใครเป็นปรสิตอ่ะ
เฮ้ยหิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นปรสิต
อะไรอยู่บนหัวมึงอะต้า
นายหิวหน่อย
อะไร
เฮ้ยปรสิต
เฮ้ยแมน
รู้ได้ไงว่าใครเป็นอ่ะมันเป็นคนแล้วอ่ะ
แมน ยิง
ไอ้มึงอยู่ไหนกันเลย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
เดี๋ยวเพื่อน
ไอ้กูยังรอดไปได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยกูโดน
เกแมนปลอดภัยละ
ปรสิตกูโดนปรสิต
เฮ้ยเฮ้ย
เลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนเฮ้ยอะไรอะไร
กูมีที่นำทางเว้ย
ไอ้ที่เพื่อนกูอยู่ไหนหมดวะ
นี่ตายไปมึงอ่ะเรียบร้อยโดนกูนักล่ากูไม่ไหวแล้วกูออกไปล่าพวกแม่งแล้วกูออกไปล่าอะไรเหี้ยกูไม่ไหวแล้วไม่แคร์พวกมึงละกูออกไปล่าละ
เนี่ย
กูเนี่ยนักล่าหมาป่าเดียวดายภายใต้แสงจันทร์
มาตามกูมากูเก็บของ
ใต้พระจันทร์เนี่ยมีแค่กูเท่านั้นเว้ย
อย่างแรกเฮ้ยใคร
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
<laughs> กู
เฮ้ยออกถอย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 
คนดำเงี้ยกูคนดำงี้กู
หลังหลัง
ถอยถอยถอย
หลัง
ไอ้หน้านี้คือใครอ่ะไอ้
หลัง เอ๊ะ
คนดำคือกูคนดำคือกู
แมนมานี่แมน
คนดำคือกู
ใครมันปาอะไรมาวะเนี่ย
แมนแมนแมนมานี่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 
ไอ้หน้าโมไอคือใครหน้าโมไอคือใคร
ไอ้กล้องไอ้พวกมึงอย่าทิ้งกูดิพวกมึงอย่าทิ้งกูดิพวกมึงอย่าทิ้งกู
เฮ้ย
อย่าทิ้งกู
ป้องปรสิต
ไอ้เหี้ยว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
ป้อง ทิ้ง
จากไหนเนี่ย
ว่า
แมนมันตั้งตันตั้งตัน
ใช่ ไม่ได้
ตั้งตันแมนโอ้ย
เกิดแล้วเนี่ยกูไม่มีกระสุนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้ปรสิตมันเยอะจังวะ
โอ้ยโอ้ยแมน
เอากันนะ
มันเจอ
แมนอย่า
อีโกโดนี้
อย่าอย่าอย่า
เอากินกันนะ
อ๋ออย่าอย่าอย่า
อัดเวงตายเวง
ใครแม่งร้องเพลง
อย่าอย่า
ตายเวง อัดเวงอัดเวง
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยกูไม่สน
มึง มึง
กูเจอรังปรสิต
ไอ้ปืนใครตก
อ๋อ
เย้เปิดละ
ตามีของตกตามีของตกของที่ตกเท่ากับของกู
โอ้ยเชี่ยประตูก็มีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ยเอาอุ้ย อ๋อเราต้องไปด่า โอ้ยโอ้ยอ๋อเบื่ออ๋อคือเราห้ามอยู่ที่นี่นานเราต้องไปฐานต่อไปเลยอ๋อ
น่ากลัวแบบ เลยตีหัวโมไอ
เฮ้ย
เหี้ยแม่ง
โอ้ยเป็นปรสิตระดับ
อะไรอ่ะ
โปรเทคเตอร์ถ้าปรสิตเนี่ยขนาดนี้ไม่ต้องเป็นปรสิตก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
หมอลำอ่ะ กูเห็นละกูเห็นละกูได้กลิ่นความกลัวกูได้กลิ่นความกลัวเฮ้ย
เหี้ย
หา หาคนเจอได้ไงวะ
เหี้ยแน่นอน
กูได้งานทำประตูกูได้กิ่งงานทำประตู
อืออือ
โอ้ยแม่งมืดไปแต่
ว้า กูแดกแล้ว
เกมถ้าเกมที่อยาก
ครับ
เฮ้ย
ชนะคือต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
กูได้ของเฉยเลยอ่ะแล้วกูก็แยกแบบยืนเดินคนเดียวแต่กูเดินคนเดียวแล้วกูตายเพราะควัน
ก็
อันนั้น
โง่
เราควาย
เอาไอ้เหี้ยคนอยู่ไหนคนอยู่ไหนทุกคนหิวหิวหิว
เอางี้ถ้าอยากจะรู้ว่าคนอยู่ไหนมึงลองมองไปรอบทิศอะแล้วมันจะมีสีแดงๆขึ้นเว้ย
เวละกูเวละกูเวละกูหิวกูมาผิดทางกูมาผิดทางกูมาผิด
กูเจอ 151
โอ้ยแย่มันก็เล่นยากดิ
ทางกูมาผิดทาง เอาเหี้ยกูมาผิดทางอีกแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยกูเป็นปรสิตกูเปิดประตูไปอ้าว
แต่
เอ้กูชนะ
เราซื้อของใช่ป่ะเราซื้อของแล้วก็แบบไปถึง
ซื้อ มี
ไป
โอ้ยเนี่ยกำลังถามมีปืนไหมแล้วมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อแมตช์ปะเนี่ยนานไง
ใช่
จาก
ไอ้คือทุกอย่างที่เราซื้อนี้คือมันใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งแมตช์ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช่
มันเปลืองจังวะไปเลยดีกว่าต้าเล่นเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กูพร้อมแล้ว
ไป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 
เราเป็นแนวหน้าเลยต้า เราเป็นแนวหน้าเลย
เกมมาแล้ว
ภารกิจเราคือ
สมาชิก tekxnine ห้ามยืนข้างหลังเว้ย
ภารกิจเราคืออะไร
ประตูจะเปิด
ไปไปแถวตอนเรียงหนึ่งแถวตอนเรียงหนึ่ง
เอ้ย ฟังนะฟังนะ เวลาไปให้ไปเป็นกลุ่มเข้าใจเปล่าห้าม
แล้ว
แถว
มา
แยก
ตอนเรียงหนึ่ง
กูใส่กอใส่หมวกเรียบร้อยแล้วกูใส่กอใส่หมวกเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะฟังให้ดีนะตามคนที่ถือ C4 ก็คือกู
ครับนายพล ครับนายพล
กูจะเป็นคนนำเองเพราะกูรู้อยู่เพราะกูรู้ว่ามันต้องไปติดตรงไหนเข้าใจป่ะ
งั้นกูจะยิงให้เอง
เออ yes sir
มอส sir yes sir
เอาล่ะถ้าไอตัวไหนแม่งเผลอไปเป็นปรสิตนะยิงแม่งได้เลยวิสามันได้เลยให้
ได้
เอ้ย
ใครก็ตาม
นายพลครับนายพลครับ
ไม่มีความเห็นใจเลยอ่ะ
หน้าตาใครเหมือนปรสิตกูยิงหมดเอาไอ้ต้ามึงก่อนเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้เข้าไปเลย
แมนฟังให้ดีนะเว้ยแมนเขาตายไปแล้วเขาตายตั้งแต่เขาโดนเป็นปรสิตครอบงำแล้วเพื่อนตาย
generate map อยู่ generate map อยู่ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นอย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นก่อนมัน generate map อยู่ทุกคนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่ง panic อย่าเพิ่ง panic
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นโอ้โอ้ตายบอด
อย่าเพิ่งตื่นเต้น
นายพลครับนายพลครับนายพลครับ
มัน generate map อยู่มัน generate map อยู่ทุกคนใจเย็นเย็นใจเย็น
นายพลครับผมขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
แล้วตะบองเร็วตะบองเร็ว
ไม่ได้
เอ่ม
ยิงกระเพาะปัสสาวะมึงก่อน
เฮ้ย มีกระบองใส่กูทำไม
ยิงกระเพาะปัสสาวะ ไปเลยบุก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 วิ่งไปเลยวิ่ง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 เลย
มันสองมันสองมันสองเอีย
โอ้ยเอี
เอีย
ย
เห็นตะบอง
เอีย
อี
เอีย
กูตะบองเร็ว
เอีย
เอาไปไหนอะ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 
เอี ยโอ้เร็วเอี
ไปไหนอะ
แบบว่าอย่าแยก
ย
ไป
เ
แยกมาแล้วไอ้เหี้ย
อี
เอีย
ย สิงโต
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิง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 
โอ้กูติดเชื้อ
เจอ
ยิง
แม่งไม่
กูตะบอง
เฮ้ยเสียงข้างหลังเสียงข้างหลังเฮ้ยตายห่าแล้วมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตะบองกูไอ้เหี้ยเจอ
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้าอ้าวช็อตเลยยิงเลยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวตายไม่กลัวตายเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดวิ่งละ
เอาแล้ว
เฮ้ยหลังก็มีหลังก็มีหลังก็มีกูวิ่งละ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 กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้ว
นะครับผมรับทราบ โอ้ยมันไม่เรียบร้อยมันไม่เรียบร้อย
ฮะ ใครเรียกวะ
มีอะไรบอก
อะไร
กูจะอยู่เคียงข้าง
มึงอยู่ไหนเนี่ย เคียงข้างกูแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยวางระเบิดเรียบร้อย
ต้ากูรัก
เราโดนล้อมเราโดนอ้า
ต้ากูรัก
ทางระเบิดทางเปิดแล้วทางเปิดแล้ววิ่ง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 
ต้ามาเป็นอาหารให้กูเร็ว
ฮ่ากูไม่รู้กับพวกมึงอะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยช่วยด้วยไม่มีกระสุนแล้ว
แย่ในคนตายเลย
วิ่ง
อ้าวนายพล
วิ่งระเบิดไปแล้ว
งั้นต่อไปตำแหน่งนั้นก็เป็นของกูแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยคือมันแรงจังวะ
กูยึดเลย กูเจอ
ไอ้กูรอด
เฮ้ยกูเจอ C4 กูเจอ C4 กูหยิบแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนอะไรแล้วกูไม่สนนายพลแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวใหญ่
แล้วกูต้องวิ่งไปไหนอะ
แมน แมน ตายหรือยังตายยัง มารับหน่อย
กูยัง
ครับ
โคตร
มีสติครบถ้วนอยู่
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
โตเล็กจะไปยิง
ยิงไปแล้ว
เฮ้ย
เอาชิบหายแล้วไงมึง
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
แย่แล้ว ริวอีส
ตายไปไอ้เหี้ย
เรากำลังจะตาย
ตอนกูบีมามึงไม่ฟังกันหรือไงวะ
ไม่ได้ฟังเลย
มอสโดนตัวเล็กกัดมันไม่เป็นไรใช่ปะ
โดนตัวเล็กกับไม่ของ
ริวอีสเรากำลังจะตายริวอีส
เฮ้ย
โอ้ยอัด
กูลูกซอง
เหลือเกินอ่ะ
ลูกซอง
อีส
ลูกซอง
หนีไปริวอีส
ลูกซองไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรแมน
อยู่กูต้องไปไหนกูต้องไปไหนกูต้องไปไหน
แมน กูกำลังไปช่วย
เฮ้ย
เฮ้ย
แมนแมน
โอ้ยอะไรระเบิด
แมนแมนโอ้ยแมนแมนแมน
เฮ้ยอ่ะ
แมนหน่อยแมน
เรือ
เฮ้ยใครถือลูกซองอยู่วะชุบกูหน่อยเพื่อน
ช่วยด้วยเต็มไปหมดเลย
เดินไปไหนเดินไปไหนหันหน้ามาหันหน้ามาให้กูเอาไม่เกิดตามไม่เฉย
เฮ้ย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 
อ่า
เฮ้ยให้กูเองในพลชุบกูอ้าว
โอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โห อืม
นี่กูมีคำ
อืมโอ้
มาแล้วพระสุจามาแล้ว
กูโดนแดก อยู่คนเดียวกูตาย
แม่ แม่
กูเป็นฮาโลมาตั้งนานดีอ่ะมอสมึงอยู่ไหนมาให้กูแดกดิ
ร้อย
หน้ามึงนี่ไง
นี่แหละเจ้าอ่ะ
<laughs> กูหิว กูหิวเลือดกูหิวเลือด
มึงรู้เลยไหมไอ้เหี้ยกูเห็นมึงโดนฟันอยู่แล้วกูก็ล้มอยู่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ช่วยกูเลยวะ
กูล้มไอ้เหี้ยนอนเป็นผักเปื่อยเลย
หลบอ่ะ
เฮ้ยทำไมปืนมันแรงจังอ่ะ
กูหิวกูหิวกูหิวกูจะมาแดกพวกมึงกูหิว
เนี่ยตอนกูบีบงานมึงไม่ได้ฟังที่กูพูดมึงไง
เหี้ยเจอปืน
เออ
ไม่เอางี้ดีกว่ามึงพูดอะไรบ้าง
บอกว่าอย่าแยกกันเนี่ย
โอ้ยโอ้ยนัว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 
มันก็ไม่ได้แย่นะแค่เปิดมามันแย่กันไปเลยมอสมันยังไงอะ
เอางี้ฟังนะฟังนะฟังนะมึงเห็นหัวมังกรไหมเดี๋ยวกูไม่ใส่หน้ากากโชว์เลย
โอเค
ไม่เห็น
ตามกูมาแล้วกันไอ้น้อง
ไอ้มอสกูพร้อมแล้ว
เอางี้กูมองหน้ากูนะฮะหัวไหนก็ได้สักหัวหนึ่งอะตามกูมา
กูพร้อมแล้วทุกคนกูพร้อมแล้วทุกคน
ไปเร็วกล้องไปเร็วกล้อง
เตรียมเลยเตรียมเลยเปิดประตูปุ๊บวิ่งขวาทุกคนเปิดประตูปุ๊บวิ่งขวา
ครับครับ
เออมึงอยากเห็นกูพ่นไฟป่ะมึงอยากเห็นกูพ่นไฟป่ะ
การถือปืนว่ะ
เอ้ยมอสพ่นไฟ โว้ย
อีโดล่า
นอกจากพ่นไฟอ่ะไอ้มอสยังพ่นควัน
เอ้ย
เอ้ยเอาสายควัน
เฮ้ย
ไอ้มอสนำดิมอสนำดิมอสตามหัวมังกรตามหัวมังกรตามหัวมังกร
เวลามันมี
เอาละเอาละเห็นตัวอะไรยิงเลยนะ
ต่อไปนี้เราเป็น
ครับ
squad หนึ่ง squad หนึ่งตามหัวมังกรเท่านั้นหัวหนึ่งหายทิ้ง
ครับครับ
หัวหนึ่งหายหัวหนึ่งหายหัวหนึ่งเข้ามา
ครับก็ได้
ครับ
แทนที่
ของสตาร์เบิร์สตี
ครับครับ
เอาเงี้ยมึงฟังนะถ้าสมมติมึงพีคมาตรงนี้ยังฟังไม่รู้เรื่องนะแล้วมึงไปตายดาบหน้าแล้วกูบอกเลยว่ามึงแม่ง
เนี่ย
นรก
ไปวิ่งตามหัวมังกรแค่นั้นแหละทุกคนเข้าใจเรื่องรับทราบ
ฟังนะ เอาล่ะแล้วกูตายแล้ว
ทราบ
เออ
ก็ฝาก
เออ
ที่
ไปทุกคนเซอร์
เออ
yes sir เอาเฮ้ยเฮ้ยปิดประตูทำไมปิดประตูทำไมวิ่งตามหัวมังกรวิ่งตามหัวมังกรหัวมังกรกูแล้วหัวมังกรกูแล้วจะมานี่เราวิ่งนะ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 เว้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กกูวิ่งกูวิ่งหันหลังกู
วิ่งวิ่ง
ข้างบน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 
วิ่งมองหลังกูวิ่งมองหลัง ข้างบนนี่คืออะไร
ไม่งั้นทุกคนจะลำบาก
มีเสียงข้างหน้ามีเสียงข้างหน้าข้างหน้ามีแน่ๆกูเชื่ออย่างนั้น
รอกูด้วยเพื่อนมังกรเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาโดนแดก
เออเตรียมวิสามันเตรียมวิสามัน
เอา
ยังไม่ทันลงมาก็โดนวิสามันเลยหนึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวด้านบนเป็นไงเฮ้ยพี่สามันพี่สามันพี่สามัน
โอ้
เฮ้ยอะไรไหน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 เอาตายแล
สามันวิสามันวิสามัน้
วเสียงอะไรมันตุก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 เรื่อยๆวะ
เหลือค่ะ
รู้ไหมเสียงอะไรอ่ะ
เล่น อะไร
เสียงใจกูเต้น
อะไรเนี่ย
ยังไงต่อครับท่าน
บ้า
เดี๋ยวกูดูหลังให้กูดูหลังให้
เว้ย
โอ้
เฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอยู่ก็ปล่อยควาย <laughs> อยู่ปล่อยไฟไอ้เหี้ยกิโดล่ากูคำรามแม่งปล่อยไฟ
มี
เอ้ยพวกที่แม่งมาที่หลังสุดนี่แม่งพาใครมาด้วยปะวะเอ้ยไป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 
ยังไงต่อครับท่าน
เล็ก
ไปมูมูมู
อุ้ยกูโดนอะไรวะ
มู
ตรงยาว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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูได้ MG ทุกคนกูได้ MG กูได้ MG
กูมึงอย่าไปเดินเข้าใกล้หุ่นนะอ้าวชิบหายละ
การหายใจเป็นพิษ
อ้าว
อ้าว
กำ
หมายความว่าไงครับท่าน
สามารถฆ่าหุ่นตัวนั้นได้ถ้ามันไล่มึงอะ
อืดอ่ะ
มันขับด้านหลังมาไอ้เหี้ย
มันอืดอืดอ่ะ
กูว่าแย่แล้วอ่ะวิ่งดิวิ่งเลยเราโฟกัสแค่ข้างหน้า
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูมี berserk
หมายความว่าไงวะเฮ้ย
กูมีกัด
อัด
แม่งมีกัด
โดนแน่
วิ่งต่อไปทุกคนเฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์
เฮ้ยยิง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 
เดียวเดียวฆ่ามันไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
อุ้ย
ยิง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 
อุ้ยอุ้ย ตีแรงจังวะ
เดี๋ยวยืนทำแนวกันเดี๋ยวยืนทำแนวกัน
อะไรเลยไว้เหี้ย
ฆ่ามันไม่ตาย
ตรงนี้
เฮ้ยไม่ตายเลยบ้า
หรอกเพื่อน
มีใครในนี้อยากใส่
บอ
วิ่งหนีด่วนวิ่งหนีด่วนวิ่งหนีด่วน
ชุดแบทแมนบ้าง
โอ้ยโอ้ย
โดล่าไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยข้างหลังก็มี
ไม่สนแล้วกูวิ่งแล้ว
ไม่เราเสียทหารไปหมดเลย
กูวิ่งแล้วกูไม่แคร์อะไร
กระสุนหมดกระสุนหมด
มอสกูมาช่วยมึงแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยนายพลเอาตัวรอดได้
ว้าย
ว่ายด้านหลังด้านหลัง
มีโฟ
โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนแล้วอุ้ย
โอ้ย
ไม่กูเจอไปข้างหน้ากูฮิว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 เสร็จแล้ว
หนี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 ตื่นมาตื่น มีประตู
โอ้ยมันมีตัวเล็กโอ้ตัวเล็กแม่งรอกัดกูอยู่เฮ้ยโอ้ยพวกมึงตามทางมาเร็วตามมาเร็วถ้ายังไม่อยากตายไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไร
สวย
เอาอ่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
วันนี้
เฮ้ยกูเหยียบอะไรก็ไม่รู้
เออ
วันนี้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยมอสเอาจริงแล้วมอสพ่นไฟ
ครับ
ไอ้กูดิ
เอาเฮ้ยปืนไฟหมด
ไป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 
วาย
ไปเลย
หลังพวกมึงไงฮี
วันต่อไปอ่ะพี่แม่มึง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแมน
ด้วยล้ม
ตาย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 
จริง
ชุบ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 ลุกมาแมนวิ่ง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 อย่าปิดประตูใส่พวกกูอีไอ้มอดอยู่ไหน
เองครับท่านผมอยู่หลังท่านครับ
ไม่ ว่ายอัดจะกำลังมาไป
เฮ้ยเฮ้ย
จะกำลัง
ไอ้แมนมึงทรยศกู
เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ในห้องที่มีแต่ปรสิตเอ้ย
ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้
อยู่ไหนกันวะ
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่เพื่อนกูนั่นไม่ใช่เพื่อนกู
มอกูเจอมึงแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนกันอ่ะตามไม่ทันเมื่อกี้
ไอ้เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปกันแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้แมนมึงตายแล้ว
ครับ
ฮะอะไรยัง
อย่าไอ้เฮีย
กูโดนเฟรดดี้
โอ้ยโอ้ย ตัว
กูยิงโดนบ้างปะเนี่ยกูยิงโดนบ้างปะเนี่ย
ไม่ดีผม
โอ้ยอย่ามาฆ่ากู อ้าว ระเบิดตายเลยมึงนี่ไงจะกินกูโดนกูกินไปก่อน
อ้าวใครนั่งอยู่ตรงนี้วะ เอานี่ใครเออ
ไอ้เหี้ยระเบิดมึงเอ้ยอย่าตามกูมา เสียงอะไรวะถ้าสมมติว่าเราฆ่าพวกที่ติดเชื้อไปแล้วอะแล้วมันจะเกิดมาอีกเปล่าวะ
เรื่อยๆน้องเรื่อย
โอ้ยแล้วมึงเกิดกันเรื่อยๆกูเอาชีวิตรอดอย่างง่าย
เยตูเลย
ๆแย่
ช่วยด้วย
เฮีย มึง เนี่ยมึงเห็นไหมนายพลมึงยืนอยู่ข้างหลังมึงอะ
นายพลมึงทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเอง
ไอ้สัสมึงดูผมกองกูดิไม่เป็นตามกูเลย
ไปอ่ะตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วไป
ไอ้กูไปหาของแดกแล้วกูหิวมากแล้วนะตากูไปละ
ไป
นี่ไอ้เพราะ
ไป
ว่าพวกมันไม่ยอมยืนอยู่ด้วยกันหวังแต่จะเอาแต่ยิงคนทำให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้น
ไปนะ
ถ้าพวกมึงยืนอยู่ด้วยกันแต่แรกเรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้นแล้วแม่มีกูฟังบีบงานอยู่คนเดียวเนี่ย
ตัวไหนมันปรสิตตัวไหนมัน
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เจอแล้วข้างหน้าโอ้ย
อียาอียาอียา อียาเหือเอ้ยกูเป็นร่างไหนเนี่ยอ้าว
เฮ้ยกูเฟซีกูเฟซีกูเฟซี
เป็นแมงมุม
ทำไมพวกมึงเป็นเฟสนั้นกันได้วะทำไมกูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยพ่นสเปร
เฟซี
มัน
ย์
ฟิว
ทำไมสเปรย์ไปแค่นี้เองอะ
เอาปืนยิง
ยักษ์กระจอก
เนี่ย
โดนกูโดนกู
ถ้ากูเอาปืนยิงมึงมันจะดังปังปังปังหรือว่าดังปิ้วปิ้ว
เออ ไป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 ล่าคนไปล่าคน อยู่แถวนี้แหละกูได้กลิ่นคน
เ
อย่า ทำไมปรสิตชนะตลอดเลยวะ
ยี่ สีไม่เหมือนขี้เลย
ต้าอยู่ไหนต้าต้าอยู่ไหนต้าต้าอยู่ไหนต้า
อยู่ในใจ
อะไรเนี่ย
ใจ อยู่ในใจเธอเสมอ
ต้าเราทำภารกิจเหรอ
ไม่
Two man squad อะต้า
ขนาดทั้งตี้มันยังตายห่าไปทั้งกองร้อยยังไม่รอดต้องกลับมาสักคน เอ้าซื้อของไม่ทันโอ้ย
ต้ามาเร็วนำกูนำทัพวันนี้กูนำทัพ
แล้วพวกเราหมอบไปไหม
มอไปมอไปมอไป
โคตรควายเลยยังเมื่อไหร่ชาติไหนจะถึงวะ
เอาไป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 
มอบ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  ไปอ่ะกูกำลังตามไป
มาแล้วเว้ย
แล้วมันหมอแล้วมันถือปืนด้วย
ไปไป
ไปอัด
ไม่ได้
มอบมอบมอบ
กูไม่ได้เรียนมา
เราต้องไปไหนอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ตีแตกไอ้เหี้ย
มีแล้ว
ไม่มี
แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแล้วตรงนั้นไม่ใช่ปรสิตเหรอแล้วตรงข้ามกูนั่นไม่ใช่ปรสิตเหรอนะ
ลูกตกลงตามแผลแล้ว ไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรกูโดนกัดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นับ
ใช้ผ้าพันแผลไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องใช้เอาลิ้นไปเลียแผลเอา
ใช่แล้ว
เอา
เฮ้ยไม่ยิงก็เหี้ยแล้วข้างหลังเต็มเลยเหี้ยอ้อ
ตาตาตาวิ่งมาว้าย
ต้า
เว้ย
อะไร
เห็นไหมเนี่ย
โอ้
ไม่เห็น
ติด
ดีว่ะ วิปต้ามันตายมันถุยอะไรออกมาดูด้วยอ่ะ
เฮ้ยใครตกลงมาจากกำแพงใครตกลงมาจากกำแพง
ฮะ
โดน
เฮ้ยมึงแม่งสามัคคีกันดีว่ะวิ่งต่อเลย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 เฮ้ยอะไรหลังมึงเนี่ย
ไปไปไป
อย่าเก็บยากูเก็บ ไม่รู้เก็บ
ไปไปไปวิ่งต่อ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 
เปิดแล้ว
เอาไอ้แมนพากูเข้ามาทำเหี้ยแล้ว
ไปแล้ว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 โอ้ยนี่ไง
ติดด้วย
เฮ้ยทุกคนเราเจอเพื่อนแล้วเราเจอพลพวกพลักพักเพือกแล้ว
ใจเย็น เหนื่อย
โอ้ย
เหนื่อย
เหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน
กู
เฮ้ยใครปิดประตู
เหนื่อย
เลิกสาเปิดแล้ว
แล้วมันรีบกันจังวะมาแล้ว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 ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอ
ไปแล้วไปดิ
้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยช่วยด้วยนี่อยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นกูเป็นหน่วยกูเป็นไฟฉายกูเป็นสี่แยกไฟฉายเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเราอย่าไปสนใจวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าไปสน
แมนยู
โอ้ย
โอ้ยวิ่งต่อไปทุกคนวิ่งต่อไป
แมนยู
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าว
แมนยู
เฮ้ยเราต้องวิ่งกลับไปเราต้องวิ่งกลับไป
แมนยู
มาแย่งต้าเอ้ย
เฮ้ย
ตาย
แมนยู
นี่แม่งปรสิตระดับผู้พัน
ยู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 ยศใหญ่อะเราอะ
เราต้องรีบวิ่งกลับไปทุกคน
ไปไหนอ่ะ
กลับไปที่เครื่องบิน
กูอยู่ห้องแต่ระเบิด
เว้ย
ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปทำ
โอ้ย
วาย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ เฮ้ย
เหี้ยเหมือนฉากหนังแบบพวกสยองขวัญเท่ๆเลย มองอะไรไม่เห็นเลยเหี้ย
ไรเป้าเป็นไรเป้า
เป็น
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูทุบเดี๋ยวกูทุบ กูทุบ กูทุบ
โอ้ย
นี่กูวิ่งจุก
มาเพียบเลย ไม่เจง โอ้ยถึงกำเนิดใหม่
ช่วยด้วย
แมนยู
ไอ้ใครมันก็วิ่งตามกูจังเลยวะไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวๆกูมาเอาเหี้ยแล้วไม่มีกระสุน
ไม่ถึงกำเนิด
อ้าวปาดหมู
ถึงกำเนิดภายใต้ร่างของ
โอ้ยช่วยด้วย
อ่ะมึงมาเกิดใหม่ด้วยกันมา
เหี้ยเอ้ยแล้วกูมีกระสุนนะกูเก็บพวกมึงหมดแล้วเมื่อกี้อ้าวเฮ้ยฮิวแมนชนะ